เฮ้ย เด็กใหม่เว้ย อยากรู้ปะ ร้อนเปล่าน้อง มีปัญหาอะไรผ่อนคลายหรือเปล่า
เราไม่ไป
อ้าว พูดงี้ไม่ไปซะด้วย ผ่อนคลายนะพวก เออ ผ่อนคลายแบบเย็น
ๆ ไม่เป็นไร เราไม่ไป
ลอยๆ เลยแบบลอยอ่ะ
ไม่เป็นไร เราไม่ไป
เด็กนี่ไม่ไปหรอ
เออ แต่ดีกว่าเร็วๆ เอ้า
เฮ้ย ฟินว่ะแม่ง โอ้ กูลอยว่ะ โอ้ เหลืองเหลืองเลย เฮ้ย อันนี้อย่างเหลืองเพื่อนเราเปล่า ไหนวะ
เฮ้ย พวกนายอย่าทำพวกนี้เลย มันไม่ดี
ยุ่งอะไรวะ เออ
เชื่อเราเถอะ ไปอ่านหนังสือกับเราดีกว่า
ยุ่งอะไรอ่ะ อย่าไปฟ้องครูนะมึงอ่ะ
คุณครูคะ คือหนูเห็นเพื่อนสองคนนั้นเขาไปทำสิ่งไม่ดีอยู่หลังโรงเรียนค่ะ
โอเค เดี๋ยวครูจะไปลงโทษมันอย่างหนัก
ค่ะครู
เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องกูไปฟ้องครูเหรอวะ
เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจ
หลายรอบแล้วนะมึงอะ กูไม่เชื่อ
เราขอโทษ ก็เราอยากให้พวกนายเลิกทำสิ่งไม่ดี
อีตอแหล
เราขอโทษ อย่าทำเราเลย